สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะฮะที่สอบถามมาว่า เอ๊ะพี่ครับขอทราบประวัติส่วนตัวหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของ การสอบรับราชการกรมประชาสัมพันธ์นะครับ มีบางท่านอาจจะสงสัยหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับบางท่านนะฮะไม่ใช่ว่าจะมุ่งมาสู่ตำแหน่งปลัดอำเภออย่างเดียวนะครับตำแหน่งทางราชการมีหลายตำแหน่งมากนะครับที่อาจจะตรงสายงานกับท่านนะครับสำหรับกรมประชาสัมพันธ์นะฮะเขาก็จะเปิดรับสมัครในสองตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งเรียกว่าตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์นะครับตำแหน่งที่สองเรียกว่าตำแหน่งนักสื่อสารมวลชนนะครับนักสื่อสารมวลชนก็จะแบ่งเป็นสองสาขาก็คือ อ่า นักสื่อสารมวลชนภาคภาษาไทยกับนักสื่อสารมวลชนภาคภาษาอังกฤษนะครับตอนนั้นผมก็สมัครสอบนักสื่อสารมวลชนภาคภาษาไทยนะครับแต่สอบได้เมื่อสอบได้นะครับได้บรรจุตำแหน่งนักสื่อสารมวลชนภาคภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> นี่ก็ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าไปไปได้ยังไงใช่ไหมครับอันนี้ก็อยู่ที่ความเหมาะสมที่ผู้บังคับบัญชาจะให้ลงตำแหน่งนะครับทีนี้ ถามว่าการสอบแบ่งเป็นกี่ส่วนนะครับในสมัยนั้นนะครับในสมัยนั้นจะรับเฉพาะผู้ที่ผ่านภาคกแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ล่าสุดเนี่ยรับทั้งผู้ที่ผ่านภาคกแล้วและผู้ที่ยังไม่ผ่านภาคกนะครับรับสมัครแล้วก็เปิดภาคกพภาคพิเศษนะฮะของกรมประชาสัมพันธ์ให้นะครับทีนี้ ในสมัยนั้นนะครับของอในรุ่นผมเนี่ยก็จะสอบออยู่ สาม สามครั้งอ่าสามครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งเรียกว่าการทดสอบเสียงนะครับเขาก็จะให้เราอ่านข่าวอ่านข่าวอยู่ห้องนี้แต่กรรมการจะฟังเสียงอยู่ห้องนู้นท่านจะไม่เห็นหน้าเราหรอกนะครับแต่เราจะประกาศแค่ว่าลำดับที่สิบสาม ต่อไปรับฟังข่าว อ่าต่อไปรับฟังข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปเต๊ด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 อ่าข่าวที่หนึ่งก็คือข่าวในประเทศนะครับ อ่าข่าวที่สองคือต่อไปรับฟังข่าวในพระราชสำนัก ข่าวในพระราชสำนักวันที่เต๊ดเต๊ดเต๊ดไปข่าวที่สองนะครับ ต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศ นายนาวาสชาริฟนายกรัฐมนตรีปากีสถานตึ๊ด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 นะครับก็อ่านสามข่าวนะครับตอนนั้นนะฮะ ผู้ที่จะ ผ่านครั้งที่หนึ่งก็คือสอบสอบเสียงเนี่ยสอบเสียงให้ผ่านก่อนนะครับค่อยมีสิทธิ์ไปสอบเขาเรียกอะไรนะไปสอบภาควิชาการนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปสอบภาควิชาการนะครับภาควิชาการก็จะสอบเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งที่ข้าราชการจะต้องรู้นะครับเรื่องอะไรบ้างการระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน รู้เกี่ยวกับสำนักตัวเองก็คือสำนักนายกรัฐมนตรี รู้เกี่ยวกับภารกิจหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ ข้อสอบเนี่ยถ้าคนไหนที่ชอบนะครับผมว่า มันเป็น normal ก็คือเขามุ่งเน้นที่จะ ใช้ความเป็นความเป็นไทยนะฮะหนึ่งการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องนะครับการเขียนที่ถูกต้องยกตัวอย่างเช่น ข้อใดต่อไปนี้ เขียนถูก กอไก่ กะเพราขอไข่ กระเพราคอควาย กระเพรางองูกะเพราอะไรอย่างเงี้ย อ่าใครที่มีความสามารถนะฮะไปสอบได้นะฮะ น่าสนใจนะครับข้อใดต่อไปนี้เขียนถูกกะรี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 อะไรเงี้ยนะฮะก็เนี่ยเป็นคำตอบที่ทุกคนใช้ทุกวันแต่อาจจะถูกไม่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับก็จะประมาณนี้ครับอ่า part ที่สามก็จะเป็นเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นะฮะ การสอบสัมภาษณ์ก็ทั่วไปเลยเหมือนกับ ที่เราสอบทั่วไปคำถามยอดฮิตก็จะถามว่าทำไมถึงอยากมารับราชการที่กรมประชาสัมพันธ์ อ่าคำถามยอดฮิตต่อมาที่ถามทุกสนามสอบก็คือว่า ท่านมีดีอะไรที่เราจะต้องรับท่านเข้ามาอยู่ในหน่วยงานนะครับก็ตอบไปตาม ที่ อ่าตามที่ท่านคิดว่าท่านตอบถูกนะครับอ่าแต่เคล็ดลับของการสัมภาษณ์ก็คือว่าเราจะต้องเอาหัวใจของกรมนั้นมาตอบนะครับอ่าหรือว่า อ่าอย่างเช่นว่ากรมการปกครองเนี่ยทำไมถึงอยากมาอยู่กรมการปกครองก็หัวใจก็คือผมมาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับแต่เชื่อไหมว่าตอนนั้นกรมประชาสัมพันธ์เขาถามว่า ทำไมถึงอยากมาอยู่กรมประชาสัมพันธ์นะครับผมตอบด้วยความเต็มใจและหนักแน่นว่าที่ผมอยากมาอยู่กรมประชาสัมพันธ์เพราะผมอยากกลับบ้านนะฮะอยากกลับบ้านเพราะว่ากองทัพเรือนะครับกองทัพเรือของเรานะครับไม่มีอยู่ที่ขอนแก่นผมตอบว่าอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ถามถามกรรมการท่านว่า ผม ผมตอบด้วยความจริงใจขนาดนี้พี่จะรับผมไหมครับนะครับซึ่งผู้ที่ สัมภาษณ์ผมตอนนั้นก็คือท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านปัจจุบันนะครับท่านก็อึ้งไปว่าเอ้ยมันตอบอะไรของมันนะครับแล้วท่านก็ผงกหัวว่าโอเครับค่ะ แล้วท่านก็ไม่ถามอะไรต่อเลยท่านก็บอกอ่าเชิญไปพักผ่อนนะครับท่านก็คงอึ้งในคำตอบของผมนะครับสุดท้ายก็สอบได้ที่สามสิบสี่ของประเทศเพราะเอาตั้งแต่คะแนนสอบอ่าคะแนนสอบเสียงคะแนนสอบภาควิชาการและก็คะแนนสอบสัมภาษณ์มารวมกันนะครับอ่าตอนนั้นก็มีให้เลือกเขาก็จะเรียกมานะครับลำดับที่หนึ่งเลือกจังหวัดไหนมีอยู่ห้าจังหวัดมีอุบลแม่ฮ่องสอน มี จังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็ มีส่วนกลางนะครับนักสื่อเนี่ยตอนนั้นรุ่นผมเรียกมาสี่คนผมอยู่ลำดับที่สองนะฮะ เล็งไว้อุตรดิตถ์ปรากฏว่าเพื่อนเลือกก่อนก็เลยจำใจต้องเลือกกรุงเทพมหานครเพราะใกล้ขอนแก่นที่สุดนะครับ ถ้าเลือกอุบลก็ไกล ถ้าเลือกแม่ฮ่องสอนนี่ยิ่งใกล้ไกลนะครับเลยเลือกกรุงเทพมหานครปรากฏว่าตำแหน่งของกรุงเทพมหานครตอนนั้นเป็นตำแหน่งนักสื่อสารมวลชนภาคภาษาอังกฤษนะครับก็เลยได้ไปบรรจุอยู่ที่สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็เลยทำให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาพรวม ที่ใช้ในสอบปลัดอำเภอในครั้งถัดไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ